สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
นะคะ พวกเราสามคนคือคุณครูกศนอำเภอยะรังนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในห้องเรียน Google Classroom นะคะ จุดประสงค์ที่เรามีห้องเรียน Google Classroom นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันก็คือโรคโควิดกำลังระบาด ซึ่งการเรียนแบบ Google Classroom เนี่ยเหมาะสมมากนะคะ เพราะเป็นการยับยั้งการระบาดของโควิด และเหมาะกับการศึกษาตามอัธยาศัยของเราด้วยนะคะ เพราะกศนอยู่ตรงไหนก็เรียนได้ค่ะนะคะพวกเราสามคนคือทีมครูสอนภาษาไทยระดับประถมนะคะ ดิฉันคุณครูสติรอประดอเฮงค่ะ
ค่ะ
ดิฉันคุณครูอามินาไปดูค่ะ
ค่ะ ดิฉันคุณครูภัติรอดศรีดีค่ะ
นะคะ Google Classroom ของเราวิชาภาษาไทยจะเจอกันสามครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งเจอกับคุณครูอามินอเลยค่ะ
ค่ะ ครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำและพยางค์นะคะ ผลการเรียนรู้ข้อที่หนึ่งก็จะรู้ความหมายของคำและพยางค์ ส่วนผลการเรียนรู้ที่สองนะคะ ก็จะให้ผู้เรียนยกตัวอย่างคำและพยางค์ของคำและพยางค์ค่ะ แล้วก็ในคลิปนะคะก็จะมีคลิปวิดีโอ สอง ก็จะเป็นใบความรู้ สาม ก็จะเป็นใบงานค่ะ ให้นักศึกษาสามารถดูคลิปแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้จากใบความรู้แล้วก็ทำใบงานค่ะ
ค่ะครั้งที่สองก็จะต่อเนื่องกับครั้งแรกนะคะ ครั้งที่สองก็คือเรื่องของชนิดของคำ เราจะมาเรียนว่าชนิดของคำมีกี่ชนิดและมีอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์ของครั้งที่สองก็คือรู้ชนิดของคำและความหมายของแต่ละชนิดและยกตัวอย่างชนิดของคำนั้นๆได้นะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยคลิปเกี่ยวกับชนิดของคำและศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ชนิดของคำ จากนั้นก็ทำใบใบงานทำเสร็จแล้วก็ส่งแล้วก็ครูจะเข้าไปตรวจอีกครั้งนะคะ
ค่ะสำหรับขั้นที่สามนะคะ เกี่ยวกับประโยคค่ะ แล้วก็จะมีวัตถุประสงค์ก็คือ ผู้เรียนสามารถบอกความหมายที่ถูกต้องได้ สอง ผู้เรียนสามารถบอกองค์ประกอบของประโยคได้ค่ะ
และ
และแต่งประโยคได้ค่ะ
นะคะ
แล้วก็จะมีนะคะคลิปวิดีโอ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ หลังจากนั้นนะคะ ผู้เรียนก็มีแบบใบงานนะคะ สามารถตอบคำถามนั้นได้ค่ะ
นะคะ และขอให้ทุกคนเรียนอย่างมีความสุขนะคะ และมีความรู้ตามจุดประสงค์ที่เราวางไว้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ